สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผมน้องเบนซ์ เอ็น พี Auto Car นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้ผมมีรถฟรีดาวน์อยู่หนึ่งคันนะครับผมนะก็คือดาวน์ศูนย์บาทเลยเครดิตดีให้ทองคำไปให้เลยนะครับผมคันนี้นะครับชื่อรุ่น TOYOTA VIOS นะครับผมเป็นตัว E นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมส่วนราคาผ่อนคันนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าคันนี้มีดียังไงบ้างนะครับผมเอาละครับผมนะเราก็มาชมในตัวรถกันบ้างดีกว่า อย่างแรกนะครับผมก็พูดในส่วนของรายละเอียดของรถนิดนึงนะครับนะตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกว่าเป็นอ่า TOYOTA VIOS นะครับผมปี สองพันสิบสอง นะครับมาดูในส่วนของภายนอกกันบ้างดีกว่านะครับว่านะว่าจะมีรอยขีดข่วนนะครับผมหรือว่าจะมีในส่วนของรอยแตกหักอะไรไหมด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะครับกระจังหน้าสวยงามมากคุณผู้ชมนะครับนะเป็นแบบสีเทานะครับผมตัดกับสีโครเมียมอย่างนี้สวยมากเลยนะครับผมโลโก้โครเมียมสวยงามนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะนะในส่วนของไฟนะครับคุณผู้ชมนะอันนี้ไฟค่อนข้างที่จะสวยมากคุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีสีเหลืองติดคราบเหลืองอะไรติดเลยนะครับผมต่อมานะครับผมเราก็มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมล้อคันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กอลอยเดิมจากศูนย์นะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับนะก็พูดถึงรายละเอียดของยางนิดนึงยางนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับหกสิบเป็นขอบสิบห้านะครับนะก็ขอพูดนิดนึงในส่วนของตัวล้อแม็กนี้นะครับผมทางเต็นท์เราก็มีในส่วนของล้อแม็กแต่งซิ่งมีถึงห้าลายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับต่อมานะครับเราก็มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับพูดในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับก็สี่สูบเรียงสวยงามมากคุณผู้ชมนะครับเป็นตัว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับนะเยอะมากนะครับแล้วก็มีในส่วนของประหยัดน้ำมันด้วยนะครับและในส่วนของตัวเครื่องเกียร์นะครับผมทางเต็นท์เราก็มีนะครับบริการหลังการขายนะครับผมก็รับประกันตัวเครื่องเกียร์นานถึงหนึ่งปีนะครับต่อมาในส่วนของแบตนะครับผมตัวนี้เปลี่ยนแบตมาให้พร้อมเป็นตัว เอฟ บี นะครับเป็นตัว เอส หกร้อย นะครับตรงนี้เราก็มีในส่วนของบริการหลังการขายเช่นกันนะครับก็คือในส่วนของตัวจัมป์แบตให้ฉุกเฉินนานถึงหนึ่งปีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะต่อมาดูในส่วนของโครงสร้างอะไรต่างๆบ้างดีกว่านะครับผมนะบอกเลยเลยคันนี้ไม่มีรอยเชื่อมเลยเนาะสวยงามมากคุณผู้ชมนะครับนะด้านขวาเช่นกันขวามือผมนะครับฝั่งนี้สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับดูฝากระโปรงครับอันนี้พรมแผ่นกันความร้อนสวยมากเลยครับผมสติ๊กเกอร์มอกติดครบนะครับแล้วก็ในส่วนของนี้โตโยต้านะครับผมตรงรุ่นเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาดูในส่วนของตัวประตูกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนะครับประตูตรงนี้นะครับผมก็ดูเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับว่าคันนี้เคยมีรอยตัดต่อหรือไม่นะครับดูในส่วนของตัวเม็ดดอทของเขานะครับ มีจุดนิดนึงเลยนะครับ ไม่ดอทของฝั่งนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผมสวยงามมากคุณผู้ชมนะครับ ไล่ตามมาเลยนะครับในส่วนของด้านท้ายตรงนี้ ไฟสวยนะครับนะ ไฟสวยมากคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ ใสๆอย่างนี้เลยเนียนๆ นะครับผมสว่างมากคุณผู้ชมนะครับผมพวกตัวอักษรนะครับพวก Vios นะครับผมอยู่แน่นตัว E นะครับผมอยู่แน่นเนาะนะครับ ค่อนข้างที่จะ perfect เลยในส่วนของท้ายนะครับสว่างมากนะครับผมนะมีส่วนของไฟตาแมวมาให้พร้อมนะครับด้านท้ายของเขาสวยงามมากคุณผู้ชมครับคมสวยงามมากนะครับภายในนะครับเก็บเนียนกิ๊บนะสวยสุดยอดเลยครับ ด้านในเรามีพวกอุปกรณ์แม่แรงมาให้พร้อมนะครับพวกล้อสำรองอยู่ครบนะครับอุปกรณ์ อยู่ครบเลยนะครับด้านท้ายสวยงามมากคุณผู้ชมนะครับพรมสวยนะพรมด้านขาเนี่ยครับผมก็คือเราทำความสะอาดมาให้พร้อมเลยใหม่เอี่ยมนะครับตัวเบาะนะครับเป็นแบบเบาะผ้านะครับคุณผู้ชมนะไม่มีช้ำกันเลยทีเดียวเชียวคือรถมือหนึ่งมาไงก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับผมกลิ่นอายรถมือหนึ่งยังอยู่ครบนะครับด้านหน้าคอนโซลสวยมากครับนะก็เป็นแบบสีเทานะครับผมตัดกับสีดำตรงนี้นะครับผมพร้อมนะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้าขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเครื่องเล่นนะครับเสียบในของแผ่นซีดีได้นะครับผมเล่นในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ หรือ เอ เอ็ม หรือ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยสามารถเสียบได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีมาให้พร้อมเลยนะครับจะอยู่ตรงช่วงกลางนี้เลยนะครับด้านข้างตรงนี้ก็มีที่เก็บในส่วนของพวกของนะครับผมวางน้ำเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับนะก็ตรงนี้ก็มีที่เก็บอีกนะครับผมนะตรงนี้อยู่ด้านหน้าเลยมีคู่มือนะครับ พร้อมมาให้นะครับผมในส่วนของ Toyota ตรงรุ่นเลยนะครับมีแผ่นซีดีให้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ความปลอดภัยนะครับผมนะเขาก็ให้มาในส่วนของระบบ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับก็เป็นในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยนะครับที่ช่วยในเรื่องของการซับแรงนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์สวยมากคุณผู้ชมนะครับ นะก็เป็นมี พี อาร์ เอ็น นะครับผม ดี สอง แอล นะครับของด้านซ้ายนะครับผมมีเวลาตั้งบอกมีในส่วนของตัวน้ำมันอันนี้ standard เนาะ นะครับตัวนี้เดือนมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับน้อยมากคุณผู้ชมพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ ไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอยู่ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาผ่อนนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของด้านล่างนี้นะครับผมนะด้านล่างนี้เลยนะครับก็ ใครชอบนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมน้องเบนซ์ เอ็ม พี Auto Car นะครับก็ขอกลับตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม